ตอนแรกว่าจะขายค่านิยมแหละแต่ว่าไม่เอาดีกว่าเก็บไว้ดีกว่า เอาไว้ซื้อป้ายชื่อดีกว่าจะได้ไม่ต้องเติม ป้ายชื่อ รอบหน้าพีเคหน้า
ทำไม มันแรงเหรอราคาตรงนี้
50,000อ่ะ
50,000 UC อ่ะ
ไม่ใช่50,000ค่านิยมดิ แต่ก่อนมัน20,000 ตอนนี้มันขึ้นมาเป็น50,000ให้เจ้าของป้ายส่งให้เจ้าของป้าย
อืม ส่งให้ตัวเองได้ปะ
50,000 UC ผมไม่ซื้อหรอก
เยี่ยม
ไม่ใช่มันต้องส่งให้เจ้าของป้ายได้เฉพาะตอนที่แข่งขันเท่านั้น
อ๋อ
ป้ายชื่อที่ผมเอามาโนหนึ่ง
อืม
ตามมันมาสองรอบแล้ว ชอบมันเท่ดิ แต่มันซื้อ VIP ไว้ป้ายหนึ่งแม่งกวนตีนมันไปเปลี่ยนเป็นภาษาอะไรไม่รู้อะ อาหรับมั้งหรืออะไรสักอย่าง แม่งเสือกเปลี่ยนก่อนที่จะจบการแข่งขัน
แล้วไม่ให้มันปลูกอ่ะ
ฮะ
แล้วไม่ให้มันปลูกอ่ะไอ้เจ้าของป้ายอ่ะ
อะไรวะ
ก็อามหลับไม่ให้มันปลูก
งง อ่า งง
อาหลับอ่ะ
<laughs> เราไม่รับมุกเราไม่รับมุกเราปล่อยตายไปซะ <laughs> หลับ
ไอ้เขาชื่ออะไรนะอ๋อจ๋า
เออ 5 บาท
จ๋าอยากฟัง
10 บาท
จ๋าอยากฟังอะไรไหมวันนี้
เออ 5บาท 10 บาท มีเรื่องเล่ามา ฮัลโหล <laughs>
ชอบแนวไหนก่อนแต่สามารถจะเป็นทะลึ่ง
หลับ นะไม่หลับ เมื่อกี้สแคนแม่งจริงเลย DBS เนี่ย ขนาด DBS แม่งยิงไม่โดน มันยิงเราโดนเอาโดนเอา นิสัยไม่ดีพวกนี้
โดนกูละมึงสัตว์นี่
นั่นแน่
มาลีลูกซองผู้สวรรค์ต้องไปกลัว
เอ้ยนี่
คุณหลอกไอ้สัตว์ คุณหลอกคุณหลอกใครนี่เอ้าจ๋าจะเอาเหรอไม่บอก
เรียบร้อยเรียบร้อย
มันบอกช้าไปทีทีไอหัวเครื่องยิงไม่เห็นไม่ไปเป็นนี่มันกับมันมั่ง
<laughs>
ปล่อยยาวที่ผมจะยิงเนี่ยโอ้โหหลังผมจัง ไอ้นู่นน่ะยิงคนเดียวเลยนะไอ้หัวสาวอ่ะห้ามมันเลย ผมจะยิงไม่ทันเลย นานๆจะมีมาให้เราหล่อยสักตัวหนึ่ง เนื้อเข้าตู
เออแบบมันให้ผมเอาปืนสั้นยิงคนนี่หว่าลืมไปเลยเนี่ยตาหนึ่ง
เข้าตูเข้าตู
RP อ่ะ
เล่นกับใครเมื่อคืนผมเห็นออกไปเล่นคนเดียว
ไข่ติ๊กไปเล่นเขาด้วย
I got supplies.
ผมเห็นเขาเล่นออกไปเขาไปเล่นเล่น 14เลย
อ๋อ อ๋อเฮ้ย AK สองกระบอกเลยนะติ๊กบ้านเนี้ยผมมีขายปะ
เดี๋ยวไปเอา วางก็ได้มาไว้เฉย เดี๋ยว
I got supplies.
เผื่อจะได้ฟรี
อืม
I got supplies.
เนี่ยจ๋ากับข้าวเล่นปืน AK ก็ดีนะลองหัดเล่นดูผมว่ามันแรงนะ
เราข้าวสวัสดีครับข้าวครับ ครับ
ไม่กินไก่เราไม่นอน
อืมใช่นอนเถอะเชื่อดิ
Help!
อืม
<laughs> จะนอนอยู่แล้วเมื่อกี้แล้วเขาไปกดเจอแบบผมก็ไม่ได้นะผมนอนไปแล้วกำลังหัวร้อนอยู่กับไอ้เด็กสองคนนั่นน่ะ คนตีน เด็กเปรถ
I need a stock.
มีใคร บอกจะไม่เอาอ่ะเขาไม่เปิดไมค์คุยจะชวนเล่นดูโอกลางคืนนั่น
อืม
เดี๋ยวผมก็เหงาคนเดียวอีก
ผมเล่นนะผมมีความรู้สึกว่าเหมือนผมเป็นบ้าเหมือนคุยคนเดียว
เออผมไม่อยู่แล้ว
<laughs> ใช่นะ จริงแต่ดีเมื่อกี้ยังเปิดคุยนะตอนเหลือสองคนเมื่อกี้ยังเออยังไอ้นี่บ้างมีตอบโต้บ้างมาผมแบบ
ตามรัวเลยแบบ แล้วทำไมเพื่อนเขาไม่ เอาอีกทีอ่ะทำไมเพื่อนเขาถึงไม่ยอมเปิดคุยอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ
เขาไปทำฟันมาเปล่า ไปคุยหินปูนมาเพื่อน
ไม่รู้ <laughs> คุยหินปูนมันเกี่ยวอะไรกัน คุย หินปูนก็พูดได้
Get in the car.
Get in the car.
เกิดมามันพูดไม่ได้
ได้ขูดหินปูนก็พูดได้ผมไปขูดมาก็ไม่เห็นเป็นไรเลยเกี่ยวกันนะหน่อย ในศพบอทมีอะไรบ้างอ่ะ มันมีแม็กไอ้นี่ไหม
ไม่มี
UMP อ่ะ มันหายากจังว่าแม็ก UMP อะ
ผมมีอ่ะป่ะ
ไม่เอาไม่เอาผมเอาเป็นปืนรองเฉยๆปืนหลักได้ AK แล้ว
เนี่ยผม
เมื่อกี้เพื่อนบอก
ใส่ปืนพกอยู่เนี่ย
ไม่เอาไม่เอา เออรอเดี๋ยวเอาปืนพก
เนี่ยบานแล้วเนี่ยโอ้โหเยอะแยะหมดเนี่ยสาวอาสามอันเนี่ยของผมอะ
เออ วันนี้เสร็จกู
ตึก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 
เฮ้ยอย่ายิงอย่ายิงผมทำ quest อยู่อุ้ยต้องรีบชิงหน้ายิงก่อนเลยใครยิงวะ โอ้โห เบอร์สอง ว้าย อะไรเนี่ย
คนหม้อ
ผมก็ทำ RP อยู่ บอสผมทำไอ้นี่ปืนสั้นยิงคน <laughs> พอยิงเสร็จปุ๊บรีบมาแย่งซ้ำเลยแหม
อืม
ร้ายกาจ ร้ายกาจมาก เราไม่ได้ยิงคลัชอ้าวใครยิงวะ
ไม่เอาแล้ว
ไม่เอาไม่เอาผมได้ตัวเดียวผมเอาแค่ตัวเดียว เล่นเลยเล่นยิงกันเลย
ก็ อันเนี้ยหนึ่งใช่ไหมพ่อหนึ่ง
เออนั่นแหละ
มันแชร์ตรงนี้ครับ แชร์พ่อ
เนี่ยกูต้องเก็บเหรียญจะเก็บเหรียญให้ซื้อ1,200อ่ะ
ถ้าซื้อ1,200 ก็
แม่งโคตร
ถ้าแชร์ตรงเนี้ย ก็เก็บแค่แชร์ตรงนี้ก็เก็บแค่100เดียว
เออแม่งโคตรนี่เลยแบบโอ้โหโคตรยุ่งยากโคตรลำบาก
อะไร
เปล่าให้แท็กมันแชร์นี่มาให้ไง
เนี่ยผมส่งให้พ่อ
อ๋อเออ เอ้ยแต่ตอนนั้นผมใช้เหรียญซื้อได้เลย
เออ ได้ปะ
ได้เลยนะเว้ยติ๊ก
พ่อผมบอกว่าจ่ายแค่ 100เหรียญ
ถ้วยของซีซั่นหนึ่งอ่ะ
เออ ไม่ก็สำหรับคนที่แบบว่า login ช้ากว่า เหมือนกับแบบปีแรกเราเข้ามาเล่นและเราไม่ได้อยู่ฉลองครบรอบปีนึกออกปะ
อืมอืม
ใช่
เรา
อืม
ก็จะพลาดอันนั้น
อืมของผมตอนแรกก็ขาดปีเดียวปีแรกอะแต่ผมกดแลกเหรียญซื้อได้เลย
ก็เนี่ยผมก็หาปีแรกแต่
ไม่ได้แชร์อะไรนะ
เหรียญเท่าไหร่อะเหรียญพันเหรียญใช้แรกเท่าไหร่1,200
ไม่รู้จำไม่ได้อะแต่มันของผมมันเอาเหรียญไปแลกแล้วซื้อได้เลย
1,200 เหรียญนะเจ
ก็จริงผมแลกซื้อได้เลยผมไม่ต้องไปให้ใครแชร์เลย
แต่1,200เหรียญเนี่ยคือว่ามันไม่ใช่ว่าแลกได้นะคือเอา1,200เหรียญนะซื้อเลยไม่ใช่ว่าเอาไปแลก
ลุยพร้อมกัน
เหรียญย่อยอีกนะ
ก็นั่นแหละผมซื้อเลยผมซื้อได้เลยผมก็ไม่รู้ว่าซื้อได้ยังไงอะแต่ซื้อได้เลยอะ
เชี่ย แต่ผม
เฮ้ยนี่มันบ้านเหินมันเนี่ย
มันไม่ขึ้น มันไม่ขึ้นกิจกรรมไง
นี่ใช่ปะ เหรอไม่รู้อะแต่ของผมมันไม่ได้ทำอะไรเลยแค่กดเข้าไปแล้วกดปลดล็อกแล้วก็กดซื้อเลย
เออแต่มา บ้านเหินอยู่ข้างข้างซ้าย
อืมอืม
บ้านเนี้ย
Marked a location.
Marked a location.
หารถก่อนเดี๋ยวผมหารถให้
ของผม ของผมมันไม่ขึ้นนี่เลย
อืมเข้าใจเข้าใจ
เออมันก็เลยแบบว่าไอ้นี่
บางคนมันไม่มีเหรียญหรือเปล่าอะไรเงี้ยมันก็เลยไอ้นี่ หรือว่าเพราะผมเปิดกล่องเยอะมันก็เลยมีเหรียญอะไรให้ถึงได้ซื้อได้ก็น่าจะมีส่วนนะติ๊กผมว่า
โอ้ยเหรียญแม่งได้ยากเหรียญมันเป็นเหรียญภารกิจรายวันเนี่ยอันเนี้ยรับที่ละสองเหรียญสามเหรียญแต่ละภารกิจภารกิจอะ
ไม่ ไม่มันอาจจะเป็นแบบว่าเติมแล้วก็อาจจะมีก็ได้เหรียญเนี้ยเพราะงั้นผมจะได้มาทำซื้อเลยได้ไงคิดว่า
ไม่ใช่มันนี่ไงมันเป็นคนที่แบบว่าเคย
น่าจะ
login ปีแรกทันในช่วงเวลานึกออกปะมันจะมีของให้เรา
เออ เออ เออ
พอเรารับไอ อะไรเกี่ยวกับอีเวนต์ทองไอทองทองทองปุ๊บเนี่ย คืออีเวนต์หนึ่งเนี่ยมันก็จะเปิดแต่คือว่ายังไม่ได้ปลดล็อก
อืม อืม
นั่นคือคนที่เคยเล่นทัน เนื้อ
อืม
เนื้อออกไหมเออ
อืม
แต่ผมอ่ะปีแรกอะผมไม่ได้เข้ามาเล่นแบบเป็นจริงเป็นจังเลยมาโหลดเล่นปุ๊บแล้วก็เลิกแล้วก็ออกมันดูไม่ค่อยดุอะไรอย่างเงี้ย
อืม ผมก็เล่นผมเล่นช่วงซีซั่นสองซีซั่นสามแล้วนะผมไม่ได้เล่นตั้งแต่ซีซั่นแรกนะ
เออมันผมได้ช่วงเวลามันจะมีช่วงเวลาบอกปีในปีภายในปีเนี่ยแหละมันไม่ได้ระบุว่าเฮ้ยเออมันต้องปีแรกอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม อืม
เออมัน
แต่มันก็ไล่ไอ้นี่เก็บไล่เก็บได้เนี่ยให้เพื่อนที่เขาไอ้นั่นน่ะแชร์อะไรสักอย่างเห็นเขาทำกันอยู่ในกลุ่ม
ก็นี่แหละนี่แหละนี่แหละไอ้ใจแชร์มาให้เมื่อกี้เนี่ยแม่งมันต้องเก็บเหรียญ1,200อ่ะ
เออ
โคตรทรมานเลยเหี้ยเพิ่งได้ร้อยกว่า
อืม อืมเดี๋ยวผมไปหารถก่อนนะเขาวิ่งเข้าวงก่อน ไม่มีรถแล้ววะ
เนี่ยแล้วหลังจากนี้ก็คือว่า แลกเหรียญเปิดปกติ ผมก็ครบแล้วเดี๋ยวได้ฉายา
อืม
ขาดอันเดียวนี่แหละแม่ง ไม่รู้ทำยังไง
จ๋ากับข้าวนี่เขาเล่นกันถึงกี่โมงอะฮัลโหล
ดึกอยู่
เพื่อน นี่จะรถแล้วโหรถสองอ่ะ เพราะว่าจบตอนนี้ผมว่าจะไปแล้วแหละเพราะว่ามันเที่ยงคืนแล้วพรุ่งนี้ทำงานแล้ว เมื่อเช้าแม่งเริ่มงาน10 โมงอ่ะ
แต่จ่าเขาเลิกเลยนะ
อ้าวเมื่อคืนไม่ได้เล่นกันต่อ
มันก็ไม่รู้เหมือนกันไม่เห็นเขาออกไปแล้วก็เหลือข้าวเนี่ยยืนอยู่
เหรอ
แต่เขาไม่พูดอ่ะไม่รู้เอาไง
เหรออ๋อ อืม <laughs> ไม่รู้ ไปได้คนหนึ่งเดี๋ยวไปเอารถ
ก็เลย ผมก็เลยบอกว่าโอเคครับงั้น ได้ย้าย ผมไม่รู้จะยังไงอะ ถ้าเขาเล่นก็จะไป
จะเอารถไปรับเพื่อนกันเลยครับอืม แต่ผมอะน่าจะไม่ไหวแล้วเพราะว่าพรุ่งนี้ทำงานแม่งเมื่อเช้าก็ตื่นสายกว่าจะเริ่มงานก็10 โมง อ่ะไปเร็วฮัลโหล
เฮ้ย
อ้าวฮัลโหล
เฮ้ยเสียงอะไรวะ
You're welcome to ride in my Bentley.
ไป เข้าวงเลยกัน ไอ้ยนี่มันยาร์ดป่าวะเนี่ยติ๊กยาร์ดนี่หว่าใช่ไหม ใช่เลยสัตว์
ขวามือ
ไม่เข้าใครจะเข้าเข้า
มันชื่อเมืองอะไรนี่ยานนะยะ
ใช่
ยานยานไหมจ๊ะ
airdrop อยู่ข้างหน้า
แล้วมีใครเล่นต่อปะเนี่ยถ้าสนใจไปนี่ผมได้นะ ไปดูโอเวอร์ผมได้นะ แต่พักหนึ่งกูก็ยืนลำพังเหมือนเดิม
<laughs>
ก็เลยต้องอยู่คนเดียวมีระดับนะครับ
เก็บอะไรมาวะแน่นกระเป๋าไปหมดเลยวะ เฮ้ย เฮ้ย
อะไรอ่ะ
<laughs> เขากำลังยืนเลือกปืนอยู่ มีอัคอยู่นะ นี่
I got supplies. I got supplies.
เชื่อวงไกลว่ะ
อ้าวหัวหูแล้วเหรออะไรวะเฮ้ยไปเถอะติ๊ก
ผมก็วิ่งกันละตามรถเขาอยู่เนี่ยเขาก็ไปขับอ้อม
ข้ามเลยข้ามตรงนี้เลย ข้ามข้ามเออข้ามข้ามข้ามนี้ ไปเร็วข้ามฮัลโหล ก็ไปวิ่งตามเขาทำไมรถเราอยู่นี่ฮัลโหล
You're welcome to ride in my Bentley.
ไปข้ามสะพานตรงที่ผมมากระติ๊กเอาไหมตรงนั้นไหม
เนี่ยข้ามนี่แล้วเนี่ย
อ่าโอเคได้ใช่ไหมตรงนั้น เชี่ยน้ำมันจะหมดว่ะ
ได้ ข้ามเสร็จแล้วแล้ว
ติ๊กขอแวะปั๊มแป๊บ
ข้ามเสร็จแล้วอ้อมอ้อมขวาเลยจ๋าแม่เดี๋ยวเพิ่มอีกตัว
แป๊บนะเติมน้ำมันแป๊บนึง
อ้อมอ้อมลงขวาก่อนลงต่ำอ่ะ สวย เนี่ยเราค่อยๆเลาะไปต่ำๆไม่ปั๊มนี้มี
ตอนนี้มันไม่มีตู้ซื้อนี่หว่า โอเค จะเต็มถังละ ไปแล้วจ้า
เดี๋ยวเรารอเพื่อนรอเพื่อนมา เรากำลังหน้าก็ได้ข้างบนเนี่ยนั่น
มาแล้วมาแล้ว
ก็ เนี่ย สวย วนหนึ่งก็เลยนะ เป็นตัว
โหไปโคตรเร็วเลย
เฮ้ยกระตุกหัวเจ
เดวานี่ เนี่ยผมมาแล้ว
เอาแล้วมาแล้ว
300 กว่าเมตร
ตอนขับอย่างน่ารักเลยแต่ตอนจอดต้องปรับปรุงนะ
<laughs> อืมมีมีดว่ากูจะเฉาะหมาตัวนี้หน่อยกูตกใจนึกว่าคน ไอ้หมาอะไรนะพันธุ์อะไรวะมันชื่ออันนี้มันพันธุ์อะไร
ไอ้นี่ไง อะไรวะ ไอ้หมาหิมะไซบีเรียน
เออไซบีเรียน
ไซบีเรียนฮัสกี้
เปิดมาผมแม่งใส่อยู่กี่วันแม่งก็ถอดแล้วแม่งไม่รู้อ่ะมันพาตกใจอ่ะ
แหลกอะไรวะเนี่ย
เดี๋ยวว่าจะไป เครื่องบินเครื่องบิน เดี๋ยวรถแอร์ก่อน จริงๆเราไปเล่นเดี๋ยวก่อนติ๊กไปเล่นตรงเขาบนนี้ก็ได้นะเพื่อน
เข้าหน่อย
ริมน้ำเนี่ย ตรงมาร์คฟ้าเนี่ย
เดี๋ยวแป๊บนึงผมเช็คบ้านนี้ก่อน มันหนีวงหนีอะวงมันหนีอะ
อยู่ยาวๆเลยตรงนั้นน่ะ เหลือแค่อีก21ตัว ไหนลองตอนนี้ลองกินไก่ดูดิจะกินได้ไหมเนี่ย ไป เดี๋ยวผมไปกับเบอร์สองก่อนแล้วกัน
วงไหนนะข้างล่างเหรอ
นี่ไง
อ๋อไอ้เขาหลังไอ้หลังเซเว่นอะ
ผมไป อืม ผมไปมาร์คฟ้านะเพื่อน
อืมเบอร์หนึ่งโอเค
ไปจองวงอ่ะ
ไม่มีปืนเลยเว้ย ขอหน่อยครับ
ครับ
แตกหนึ่งแล้วครับ
วู้ฮู้เอ้ามี airdrop จอดอยู่ด้วยว่ามีคนแน่เลยว่ะ ชิบหายแล้ว เบอร์สองไหวปะเนี่ยโอ้โห
เฮ้ย จ่าเขาก็ขับรถดีนะมันเล่นไปแต่ เขาแกล้งเหมือนเล่นไม่เป็นหรือเปล่าวะ เนี่ยผมดูสไตล์ขับรถแล้วอ่ะเป็นอยู่แหละ
รถดี ขับรถดีขับรถดี
ขับรถดีเหรอมีทุกขับทุกไก่วะเนี่ย
รถดี
หรือว่ารถหนู
<laughs> จะเล่นมุกกันหน่อยจะเล่นมุกกันหน่อยนึกไม่ออกจะเล่นอะไร
เราบ้านดีกว่าคงไม่เหลืออะไรแล้วเราเก็บแล้วขวามือเนี่ยอะไรแบบเก็บเปล่า
ไอ้ดอกแม่งอยู่ในน้ำมันอยู่ในน้ำ
Marked a location.
อย่าลงมานะ
ไม่สนใจ
ลงไปหาทางขึ้นไม่ได้
ว่ายมันเละเทะหมด
ผมกำลังหาที่แคมป์นี่บ้านนี้บ้านนี้ติ๊ก
Marked a location.
บ้านนี้มีที่จอดรถตัว
ไม่มีจอดข้างหลังก็ได้จอดข้างหลังข้างหลังครอบอะ
โอเคไปเพื่อนลงมาสอง ป้าลง จอดไม่ว่าแม่งไหลลงน้ำเลยติ๊ก
จอดขวางไว้
ต้องแนวนี้ถ้าเอาแนวนั่นแบบนั้นแม่งไหลลงน้ำไปเฉย เอ๊ เดี๋ยวนี้แหละรู้ที่ใครจะเข้ามาชาร์จเรา ตัวใครตัวเผือกนะ <laughs> มีแม็กดำไหมมีใครแม็กดำเหลือๆไหม
โอ้อย่าใช้คำว่าเหลือเลยใช้คำว่ามีพอดีดีกว่า
<laughs> อืมตามไม่หยุดเลยนะคนนี้ โอ้โห
อุโมงค์ข้างหน้าระวังนะมันชอบมีตัวไปลงอยู่ลงไปแอบไอ้เหี้ย ไอ้ที่มันตายอ่ะ อุโมงค์ฝั่งตรงข้ามเราเนี่ย
ชุดกัน
ตานี้ไม่ได้กินไก่ไม่ให้เลิกเล่นนะ
เป็นชุดมะนาว ไอ้ยอย่าลืม <laughs> มีบังคับด้วย <laughs> โอเค
หึ เฮ้ยเฮ้ยโทรศัพท์ดับไปแล้ววะเนี่ย
<laughs> ไม่ให้เลิกด้วยตายแล้ว
เฮ้ย โทรศัพท์ค้างโทรศัพท์ผมค้างไปแล้ววะเนี่ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยแป๊บแป๊บแป๊บนึงค้างอยู่
บังคับด้วย อ้าว
แล้วผมก็หายไปเลยเดี๋ยวผมไม่ได้เรียก
<laughs> ต้องเราจะพยายามนะ
ห้ามทำปืนลั่นก็แล้วกันได้กินไก่แน่นอน
อืม ถ้ามีคนโฉบมาก็พยายามนิ่งๆไว้อย่าขยับอะให้มันรู้อะ มันจะได้ไม่ระวังทันระวัง
อืม เอ้ยอุโมงค์อยู่ไหนวะผมหาอุโมงค์ไม่เจอเอานี่ไง
Marked a location.
Location.
รอวงอย่างเดียวนั่นแหละวงสวยจริงๆอยากจะให้ไปอยู่ตรงมาร์คฟ้าเลยซ้ำแต่แม่ง มันไม่มีที่อยู่
เอาที่อยู่เอาจ๋าส่งที่อยู่ให้เขาหน่อยดิ
<laughs> เคยที่เคยดูไอ้เนี่ยหรอวะไอ้เนี่ยไอ้เรื่องเจ้าพ่อสั่ง
ยี่ ยี่สามยี่ ยี่สามทับชาแล้ว
เจ้าพ่อไปเรียนหนังสืออะ
เออโอเคเคยเคย
สั่งเจ้าพ่อไปเรียนหนังสืออะไอ้เหี้ยโคตรหาเลยที่มันบอกว่า email address อีเมลอะ <laughs> มันบอกว่าบ้านเลขที่มันบอกบ้านเลขที่ไอ้เหี้ยบอกอีเมลไอ้สัสคนตีนหน่อยดูแล้วก็ตลกเลยฮะ
เออ เอ้ยไอเราตกที่เดิมว่ะ
ที่เดิมอะโปเตโต้แน่นอน
ใช่แต่ขึ้นมาอยู่บนบกแล้ว
ใครวะเนี่ย <laughs> เลย เดี๋ยว ไหนวะติ๊ก airdrop
ไอ้บอยมึงเสร็จยังวะ ฮะ ไอ้เหี้ยกูรอมึงกูต้องมานั่งรอข้างนอกอีก เห็นยังเจ
ไม่เห็นเลยเพื่อนไม่เห็นควันเลยไม่เห็นอะไรเลยเนี่ย
เอาโหกาให้มา
อ๋อเห็นแล้ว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 80 80 80เห็นแล้ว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 
เออนั่นแหละนั่นแหละ ผมอยู่105ว่ะ
มีใครจะไปผมมาคนหนึ่ง
ไม่ใช่ไปเราก็ย้ายไปเลยป่ะ
ย้ายเลยย้ายเลยเพราะวงผมว่าไม่จบนี้แน่นอน ขยับเข้าไปตรงนั้นเนี่ยมาฟ้าติ๊ก
ไปดิไปดิ อันนี้ รถสี่หรือรถสองอ่ะ
รถสองของผมมารถสอง ไปสี่เลยปะล่ะไปคันเดียวกันก็ได้มั้งพูดถึง
อืม
เบอร์สองไหม ไปเจาะยางแม่งไปด้วยกันนี่แหละตายก็ตายด้วยกัน <coughs> ตานี้ต้องตึงหน่อยแล้วไม่งั้นเดี๋ยวกูไม่ได้นอนแน่
ใครขับวะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยล้อขอบซ้ายไปก่อน
อืม เนี่ยเห็นไหมตรงที่ผม mark พอดีเลยผมบอกแล้ววง
ผมได้ยินเสียงเหมือนอะไรวะดาเซียป่ะ
แต่ว่า มันไม่มีที่อยู่อะดิ
มันแปะขอบแปะขอบอย่างเงี้ยได้อยู่เจแต่คือว่าเราต้องหาที่เล่นอื่น
ต้องเล่นขอบใช่ จอดรถขอบไว้ก่อนแล้วก็
มันเดี๋ยวพวกนะวงอยู่ไหนดูกับนี่
รถปะน่ะรถปะน่ะรถปะน่ะเห็นไหม
เออ นี่ได้ตรงเนี้ย
Marked a location.
นั่นน่ะ
Marked a location.
เล่นได้แต่ ระวังฝั่งเนี้ย
Watch out! Watch out!
ระวังไหลลงน้ำด้วยไม่ใช่อะไร
เนี่ยไอ้ตรงไอ้ตรงที่ผม mark อะแอบได้
นี่ผมไปอยู่ตรงหินนี่หว่าติ๊กผมไปอยู่ตรงหินเอ้ยกระตุกแล้วนะติ๊กเอ้ยโอ้โหกระตุกหนักเลย
Enemies ahead! Enemies ahead!
กระตุกนะมีคนมาแน่นอน
เฮ้ยใครเบอร์หนึ่งอ่ะ อย่ายืนอย่ายืนจ้าจ้าใช้ตาเปล่ามองเอาอย่าโผล่หัวไป เราหมุนมองตาเปล่าเฉยๆเราไม่ต้องซูมปืนหรอก
เอาตาแมวอ่ะที่มันนั่นน่ะหมุนดวง
Marked a location.
อะไรอีกอะ
เข้ามาเมื่อกี้มีตัว
กระตุกแล้วโอเคโอเคว่าแล้วต้องมีตัวมันกระตุกจัดเลยเมื่อกี้
เอ้ยไอ้เหี้ย บ้านเดิมเราอ่ะ มันแค่บ้านเดิมเราไว้เจ
Okay.
เฮ้ย
Okay.
มันแม่งเห็นด้วย มันเห็น เฮ้ยหรือว่ามันยิงกันอยู่อ่ะ โอ้ยเต็มที่เลยอย่าโผล่ใช่นะ
ใจร่มๆใจร่มๆเราอยู่ตรงเราของเราไว้ก่อนให้มันยิงกันไปก่อน
มันยิงกันอยู่นะ เฮ้ยมีตัววิ่งมาแล้วหนึ่ง
อย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งเปิดนะติ๊ก ถ้าลากไม่ได้อย่าเปิดนะ
มันจะเอาเพื่อนนะดิ
Marked a location.
เนี่ยต้นไม้เนี่ยชิดหนึ่งแล้ว
Help!
หลัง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 ผมมาหลังผมมา
เฮ้ยนี่ไงล่ะนี่ไงล่ะ นี่ไงล่ะ
หลังผมมามีตัว
ผมน็อกแล้ว
ใครโดนวะน่ะมงคลชิบหายแล้ว
ก็ไม่ให้ผมยิงอ่ะ <laughs> ทำไงอ่ะแม่งล็อกรอมันช้าด้วย
เฮ้ยมันมีรถ ไม่ใช่มันมีตัวมาชาร์จแล้ว ตาย มงคลอยู่ไหน
เออ มงคลอยู่ข้างล่างจ้ะ เฮ้ย
ต้องดึงนะโดดลงน้ำแล้ว
เราต้องลงน้ำ ลงน้ำลงน้ำเออลงน้ำ
อุ้ยเรียบร้อย
ลงน้ำ อ้าวได้หมดพอดี